สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหนึ่ง Nueng and book นะคะ วันนี้หนึ่งจะมารีวิวหนังสือที่หนึ่งอ่านจบในช่วงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างมาช้านิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้หนึ่งอ่านแบบหนังสือได้แบบว่า speed แบบช้ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนไปอ่านหนังสือแล้วก็เจอเล่มที่หนึ่งรู้สึกว่าเออไม่ค่อยสนุกนะ อาจจะไม่ค่อยตรงแนวหนึ่งด้วยนะคะ ก็แบบหลายๆเล่มติดๆกันนะ ก็เลยทำให้ speed ในการอ่านหนังสือหนึ่งอะช้ามากกว่าแบบว่ากว่าจะได้อ่านจบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็หนังสือที่หนึ่งอ่านจบในช่วงนี้เป็นหนังสือที่หนึ่งแบบว่าซื้อมาใหม่แล้วก็เออไปยืมจากห้องสมุดออนไลน์มานะคะแบบช่วงนี้หนึ่งอินมากๆเลยก็เลยทำให้แบบ speed ในการอ่านหนังสือหนึ่งอะแบบว่ามาเร็วขึ้นมากๆเลยค่ะ ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ไปชมหนังสือที่หนึ่งอ่านจบช่วงนี้เลยค่ะ ก็มาเริ่มจากเล่มแรกเลยนะคะ ที่หนึ่งอ่านจบก็คือเล่มนี้ค่ะ ฮันซาวะ นาโอกิจอมอหังการหนึ่งพวกเราเข้ารุ่นฟองสบู่เออชื่อค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ ก็เรื่องนี้หนึ่งแบบว่าชอบมากแล้วก็เหมือนไม่ได้อ่านหนังสือเลยค่ะแบบเหมือนดูหนังเลยอะมันแบบ การเล่าเรื่องมันแบบฉุบฉับฉุบฉับแล้วก็ไม่มีการที่แบบว่าน่าเบื่อระหว่างเรื่องเลยค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะคำโปรยเขาอะก็แบบว่าแบบร้ายมาเท่าไหร่เอาคืนกลับไปเท่านั้นค่ะ ชิงไหวชิงพริบนะคะ เฉือนคมแห่งวงการธนาคารญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็สร้างปรากฏการณ์นะคะ ที่โด่งดังไปทั่วญี่ปุ่นด้วยค่ะ ก็เรื่องเนี้ย สนุกจริงหนึ่งอ่านแบบติดหนึบมากๆเลยค่ะ ก็เรื่องย่อเล่มนี้นะคะฮันซาวะ นาโอกิมุ่งมั่นเป็นนายธนาคารด้วยความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ เข้าทำงานในธนาคารยุคที่เศรษฐกิจเนี่ยฟองสบู่ บัดนี้นะคะได้ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าด้านสินเชื่อ แต่ด้วยคำสั่งของผู้จัดการสาขา บริษัทลูกค้าที่กู้เงินไปกลับล้มละลายฮันซาวะเนี่ยถูกผลักภาระให้เป็นผู้รับผิดชอบในการปล่อยกู้ที่ผิดพลาด เมื่อตกอยู่ในวงล้อมของศัตรูและจำต้องหาเงินมาคืนฮันซาวะจะสู้จนถึงที่สุด ร้ายมาแค่ไหน จะร้ายกลับไปอย่างสาสมเลยค่ะ หนึ่งรู้สึกว่าพระเอกเล่มนี้คือแบบว่าเจ๋งมากๆ แล้วก็เป็นการทวงคืนหนี้เสียนะคะห้าร้อยล้านเยนที่แบบไปได้สุดมากๆเลยค่ะ มันแบบว่ามันมันพีคมากๆเลยสำหรับหนึ่งนะ มันไม่ใช่แค่แบบการทวงคืนนะ คือแบบพระเอกอ่ะเขาโดนใส่ร้ายจากหัวหน้านะคะ ที่แบบว่า เร่งให้แบบว่าทำแบบเงินกู้ให้กับบริษัทนึงอะไรเงี้ย แล้วแบบพระเอกคิดว่าแบบเออเขาแบบ อาจจะไม่มีปัญญาจ่ายหรือเปล่า แต่ว่าหัวหน้าเขาอะแบบเร่งเรื่องแบบให้แบบให้บริษัทเนี้ยกู้ให้ได้ สรุปสุดท้ายบริษัทเนี้ยล้มละลายนะคะ ไม่มีแบบเงินให้มาจ่ายให้ธนาคารอะห้าร้อยล้านเยน แล้วแบบพระเอกอะต้องทำอะไรทุกอย่างแบบว่าเพื่อทวงคืนเงินห้าร้อยล้านเยนอะมาไม่งั้นอะพระเอกจะแบบว่า สูญเสียหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หัวหน้าก็แบบโยนทุกอย่างอะแบบ ให้พระเอกอะที่แบบว่าเป็นลูกน้องอะรับผิดคนเดียวแล้วมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านี้อ่านไปก็แบบพลิกไปพลิกมาแล้วเป็นการทวงคืนเงินที่แบบว่า สุดยอดมากคือแบบเรื่องนี้แบบว่าสนุกจริงๆค่ะ อยากแนะนำเรื่องนี้มากค่ะ แล้วก็แบบอ่านจบได้ไวมากๆคือแบบสนุกมากๆจริงๆค่ะฮันซาวะนากินะคะ เล่มหนึ่งค่ะ เล่มถัดมานะคะที่หนึ่งอ่านจบก็คือเล่มนี้ค่ะ Coraline ค่ะ เล่มนี้หนึ่งเคยดูเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์มาแล้วนะคะ แต่ว่าหนึ่งอ่ะชอบมากก็เลยซื้อเป็นหนังสือเล่มนี้มาด้วยค่ะ สิ่งที่ทำให้หนึ่งแบบว่า ซื้อเล่มนี้มานะ เพราะว่าภาพวาดเลยค่ะ แบบภาพวาดในเล่มนี้คือน่ารักมากๆ เดี๋ยวหนึ่งจะเปิดให้ดูเป็นบางภาพนะคะ อันนี้คือคุณแม่อีกโลกหนึ่งนะที่แบบมีตาเป็นกระดุม แล้วก็อันนี้นะคะ Coraline เนี่ยต้องไปช่วยพ่อแม่นะที่ติดอยู่แบบว่าในอีกโลกหนึ่งด้วยค่ะ อันนี้ Coraline ถูกขังไว้ค่ะ นี่แล้วก็อันนี้เป็นแม่มดกับ Coraline นะ ก็จะมีตอนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่หนึ่งชอบมากๆเลยค่ะ เป็นตอนที่ Coraline นะคะ ได้แบบว่าออกมาจากแบบว่าพ่อแม่ของอีกโลกหนึ่งใช่ไหม แล้วก็กลับมายังแบบว่าบ้านของตัวเองใช่ไหมคะ แต่ว่าถูกรู้ว่าแบบว่าพ่อแม่ของตัวเองเนี่ยถูกจับไปนะคะ ไปยังอีกโลกหนึ่งเนี่ย Coraline ก็รู้สึกว่ากลัวมากนะ เพราะว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องแบบไปช่วยพ่อแม่ตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า Coraline เนี่ย ตอนที่กำลังอ่ะจะไขกุญแจเพื่อแบบว่าไปยังอีกโลกหนึ่งอ่ะ Coraline นึกถึงแบบเหตุการณ์ที่แบบ พ่อของตัวเองอ่ะทำให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้แบบตัวของ Coraline คือแบบเกิดความกล้าหาญขึ้นมานะ มันจะเป็นตอนที่ Coraline นะคะยังเด็กๆอยู่แล้วก็ Coraline เนี่ยจะแบบว่ามีนิสัยที่แบบอยากจะเป็นนักสำรวจใช่ไหมเออแล้วก็ชอบไปแบบเที่ยวเล่นเที่ยวนั่นเที่ยวนี่แถวละแวกบ้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ Coraline ก็ไปที่หนึ่งนะที่มันจะแบบค่อนข้างอันตราย เพราะว่าเหมือนเขาจะชอบเอาของเก่าอะไรเงี้ยค่ะ มาทิ้งไว้แล้วเหมือนพ่อเป็นห่วงกลัวแบบว่า Coraline จะได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยที่จะขอตาม Coraline ไปด้วยค่ะ พอไปถึงเนี่ยเหมือนมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่ Coraline น่าจะไปเหยียบรังของต่อค่ะ แล้วก็แบบถูกอ่ะต่อต่อยแล้วพ่อของ Coraline เนี่ยก็บอกว่าให้ Coraline เนี่ยวิ่งหนีไปนะอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวพ่อจะช่วยถ่วงเวลาให้เอง Coraline ก็รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอแบบพอวิ่งได้สักพักที่แบบหนีจากตัวต่อมาแล้วอะไรเงี้ยเออพ่อของ Coraline เนี่ยก็วิ่งตาม Coraline มาค่ะ ก็เห็นว่าแบบตัวเองอ่ะถูกต่อกัดแค่แบบว่าหนึ่งแผลแต่ว่าพ่อของตัวเองเนี่ยถูกต่อแบบกัดแบบว่าเป็นสามสิบกว่าแผลเลยค่ะ แล้วเหมือนพ่อเขาก็รู้สึกว่าแบบเออเขาก็บอกว่าเขาอ่ะไม่ได้กล้าหาญนะเออเขาแค่แบบยืนเฉยๆเอง แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาอ่ะได้ยืนหยัดนะคะ ที่ถูกแบบตัวต่อต่อยเนี่ยเพราะว่าเขารู้สึกว่าตอนที่เห็นลูกเขาอ่ะวิ่งหนีตัวต่อไปอะไรเงี้ยแล้วเขาอ่ะได้ยืนถ่วงเวลาให้ ตอนที่เห็นลูกเขาวิ่งอ่ะเขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก็พ่อของ Coraline เนี่ยแบบว่าพอเห็น Coraline เนี่ยได้แบบว่าวิ่งไปแบบว่าในจุดปลอดภัยแล้วใช่ไหมพ่อเขาก็เลยแบบวิ่งมาหา Coraline อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพ่อของ Coraline ใช่ไหมคะก็ทำแว่นตาเนี่ยตกไปนะแล้วก็อีกวันหนึ่งอ่ะพ่อของ Coraline เนี่ยก็แบบว่าไปหาแว่นตาหลังจากเย็นวันนั้นน่ะ Coraline ก็เห็นพ่อกลับมาพร้อมกับแว่นตาอะไรอย่างนี้เออแล้วก็พ่อของ Coraline ก็บอกว่าสิ่งที่เขาแบบที่ยืนอ่ะแล้วก็เอ่อให้ตัวต่อเข้ามาต่อยตัวเองเนี่ยนั่นไม่ได้เรียกว่าความกล้าหาญหรอกแต่ว่าสิ่งที่ทำให้พ่อเขาเรียกว่ากล้าหาญได้ก็คือการที่ต้องไปเก็บแว่นตาใหม่นะคะในอีกวันทั้งๆที่ตัวเองอ่ะก็กลัวแล้วก็รู้ว่าตัวต่อเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็แต่ว่าก็เลือกที่จะไปค่ะนั่นแหละเรียกว่าความกล้าหาญก็เรื่องนี้หนึ่งอ่านจบแล้วนะคะก็ค่อนข้างชอบนะคะเหมือนเรื่องนี้เขาจะแบบว่าคนแต่งอะค่ะเขาอยากจะแต่งให้ลูกสาวให้แบบว่ามีความกล้าหาญอะไรเงี้ยแล้วหนึ่งก็รู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงความกล้าหาญของ Coraline ในเรื่องนี้มากๆเลยค่ะแล้วก็ทำให้หนึ่งเนี่ยแบบประทับใจมากๆเลยถึงแม้ว่าตัว Coraline เนี่ยแบบว่าจะกลัวในการกลับเข้าไปในแบบว่าในบ้านอีกหลังหนึ่งที่มันอยู่อีกมิติหนึ่งใช่ไหมเออที่แบบพ่อแม่ที่มันมีตาเป็นกระดุมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเพื่อช่วยพ่อแม่ตัวเองเนี่ย Coraline ก็แบบว่ารวบรวมความกล้าที่จะไปช่วยพ่อแม่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันรู้สึกว่าแบบเออทำให้สิ่งเนี้ยมันทำให้หนึ่งประทับใจในหนังสือเล่มนี้มากๆเลยค่ะเล่มถัดมานะคะที่หนึ่งอ่านจบนะคะก็คือเล่มนี้ค่ะโครงกระดูกแม่มดสุขค่ะฆาตกรรมแห่งความรักนะคะเล่มนี้เป็นของนักเขียนคนไทยนะคะคุณเจนจีค่ะก็คำโปรยของเล่มนี้นะคะเมื่อตกหลุมรักเธอปล่อยมือจากสิ่งที่ยึดอยู่และปล่อยให้ตัวล่วงหล่นสู่อ้อมแขนของใครสักคนและเชื่อว่าเขาจะกอดเธอไว้ไม่ใช่แค่เพียงชั่วขณะแต่ตลอดไปเธอกล้าเสี่ยงที่จะตกสู่พื้นแม้ว่าร่างจะแหลกเหลวเธอล่วงหล่นและล่วงหล่นแล้วเธอก็แหลกเหลวไม่มีใครอยู่ที่นั่นเธอกอบเก็บชิ้นส่วนของเธอมาประกอบใหม่จูงมือเธอเข้าสู่ร้านหนังสือเก่าโครงกระดูกแม่มดพบเจ้าของร้านผมสีเงินผู้รอบรู้และพนักงานสาวผมแดงผู้ขยันจริงจังรอต้อนรับลูกค้าด้วยเรื่องราวของขลังจากเหล่าแม่มดแห่งอดีตกาลก็เล่มนี้นะคะเป็นเรื่องราวการแก้แค้นนะคะของผู้หญิงเนี่ยที่ถูกสามีนอกใจนะคะโดยมาที่ร้านโครงกระดูกแม่มดค่ะเพื่อมาหาหนังสือนะคะที่เกี่ยวกับการฆาตกรรมคนรักค่ะโดยมีการสอดแทรกนะคะเนื้อหาของวรรณคดีไทยมาด้วยค่ะหนึ่งรู้สึกว่าคนเขียนเล่มนี้ค่ะค่อนข้างใช้ภาษาที่สวยมากๆเลยแล้วก็เขียนได้ดีมากๆค่ะแล้วก็การแก้แค้นในเรื่องนี้นะคะแบบว่าเดือดมากๆเลยแล้วมันจะแบบว่าสะใจแบบบวกแบบหลอนๆจิตๆนิดๆค่ะแต่ว่าการฆาตกรรมคนรักในเล่มนี้รู้สึกว่ามันแบบว่า create ดีค่ะแล้วก็มันก็จะมีแบบหลายๆตอนของแบบหญิงสาวหลายคนนะคะในเล่มนี้เนาะส่วนตัวนะคะหนึ่งรู้สึกแบบว่าหงุดหงิดนิดๆนะแต่ว่าในแบบว่าพวกต้นเรื่องนะคะของตอนย่อยแบบเกือบทุกตอนเลยค่ะจะเป็นเหมือนความคิดของคนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าสามีเนี่ยเป็นใหญ่นะผู้หญิงเนี่ยต้องอยู่ในโอวาทค่ะแล้วก็ยอมและทนเพื่อแบบว่าให้มีสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งรู้สึกว่าเป็นการอะไรที่มันเป็น toxic relationship มากๆเลยค่ะในเรื่องนะคะก็จะเกี่ยวกับผู้ชายเนี่ยที่แบบนอกใจภรรยาแล้วก็ทุบตีภรรยานะคะแล้วก็ภรรยาเนี่ยจะแบบว่า ไม่ปีปากบ่นเลยนะ แล้วก็จนถึงกระทั่งที่แบบว่าจะข่มขืนลูกสาวตัวเองด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยภรรยานี่จะมาที่ร้านโครงกระดูกแม่มดเพื่อมาแก้แค้นสามีใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าถ้ามันไม่ถึงที่สุดอะภรรยาจะแบบว่า จะจะไม่ทำสามีเลยนะทั้งที่ตัวเองแบบว่าถูกแบบถูกตีถูกทรมานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันอาจจะเป็นแบบต้นเรื่องที่ทำให้หนึ่งรู้สึกว่าแบบ เออทำทำไมต้องต้องยอมขนาดนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็เล่มนี้ก็ถือว่าก็โอเคนะคะ แล้วก็มีการแบบว่าเล่าเรื่องโดยสอดแทรกวรรณคดีไทยไว้ด้วยค่ะ ก็เจ๋งดีค่ะ เรื่องถัดมานะคะที่หนึ่งอ่านจบนะคะ ก็คือเรื่องนี้ค่ะ A Monster Call ค่ะ ผู้มาเยือนหลังเที่ยงคืนค่ะ เล่มนี้นะคะ กระดาษทำให้หนึ่งประทับใจมากๆเลยค่ะ มันไม่เหมือนกระดาษธรรมดานะ แต่มันเหมือนเป็นแบบกระดาษโปสเตอร์เลยค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่าภาพวาดแบบเกือบทุกหน้าเลยนะ แต่ละภาพแบบสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปีศาจ ก็เนื้อเรื่องของเล่มนี้นะคะ ปีศาจเนี่ยมาหาเด็กชายนะคะ เกือบทุกคืนเลยนะตั้งแต่แม่ของเขาเนี่ยเริ่มเข้ารับการรักษานะคะ มาเล่านิทานให้เด็กชายฟังนะคะสามเรื่องค่ะ แล้วพอเล่าจบทั้งสามเรื่องนะคะ ปีศาจเนี่ยต้องการสิ่งที่อันตรายที่สุดนะคะ จากเด็กชายค่ะ นั่นก็คือความจริงค่ะเด็กชายนะคะ มีแม่ป่วยเนี่ยด้วยโรคมะเร็งค่ะ แล้วก็พ่อเนี่ยไปแต่งงานใหม่นะคะ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อเมริกาค่ะ ที่โรงเรียนนะคะ เด็กชายเนี่ยถูกมองด้วยความเวทนาค่ะ แล้วก็ไม่ถูกกับยายของตัวเองด้วยนะคะ นิทานที่ปีศาจเล่าเนี่ยมันจะแบบว่าเกี่ยวข้องกับความซับซ้อนของจิตใจของมนุษย์นะคะ คือแบบไม่มีคนที่ดีที่สุด ไม่มีคนที่เลวที่สุด คนที่ดีที่สุดก็อาจจะทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดได้ แล้วก็คนที่เลวที่สุดอ่ะก็อาจจะทำสิ่งที่ดีได้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็เอาจริงๆนะคะ พออ่านจบเนี่ยหนึ่งค่อนข้างงงนิดๆนะคะ เหมือนแบบว่าสิ่งที่แบบว่าหนังสือได้เล่ามามันเหมือนแบบหืมเหมือนจะมีอะไรแบบมากกว่านั้นในการดำเนินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบค้นหาสิ่งที่แบบว่าความจริงของเด็กชายที่แบบมันฝังลึกของเด็กชายมากๆ แต่ว่าสุดท้ายมัน หนึ่งรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลยค่ะ แค่สุดท้ายคือปีศาจต้องการให้เด็กชายเนี่ยยอมรับว่าไม่อยากให้แม่ตัวเองตายค่ะ แล้วก็จบเลย แล้วก็สิ่งที่ทำให้หนึ่งทึ่งนะคะ คือปีศาจเล่มนี้จะมาตอนหลังเที่ยงคืนนะคือ ยี่สิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์เจ็ดนาทีค่ะ มาเกือบทุกวันเลย แต่ว่าพอสุดท้ายอ่ะรู้เลยว่าแบบทำไมอ่ะปีศาจถึงแบบว่ามาเวลานี้นะ คือแบบว่าค่อนข้างพีคมากๆเลยค่ะ ช่วงเวลานี้แล้วก็สิ่งที่ดีมากๆในเล่มนี้นะคะ หนึ่งรู้สึกว่าภาพวาดในเล่มคือสวยมากๆเลยค่ะ วาดโดยคุณจิมเคค่ะ ก็ถัดมานะคะ เรื่องถัดมาที่หนึ่งอ่านจบนะคะ ก็คือผจญภัยในสุสานค่ะ เล่มนี้อ่านจบแล้วอ่ะหนึ่งเกือบแบบจะร้องไห้ออกมาเลยค่ะ ไม่คิดว่ามันแบบว่ามันจะจบแบบนี้ แล้วก็เป็นหนังสือที่ทำให้หนึ่งรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ก็เนื้อเรื่องย่อในเล่มนี้นะคะ Nobody Owen หรือบอสนะคะ เป็นเด็กชายธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ชีวิตเขาจะธรรมดามากๆเลย ถ้าเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่ในสุสานนะคะ ถูกเลี้ยงดูมาโดยผู้ที่อยู่ในสุสานนะคะ ซึ่งมีทั้งเหล่าภูตผี และผู้ที่ไม่ใช่ทั้งคนเป็นและคนตาย ดูเหมือนว่ามีการผจญภัยและอันตรายมากมายอยู่ในสุสาน แต่ที่จริงแล้วอันตรายที่แท้จริงอยู่ในดินแดนของผู้ที่ยังมีชีวิต เพราะนั่นมีชายผู้หนึ่งชื่อว่าแจ็คนะคะ ผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตของบอสไปตลอดกาลค่ะก็เล่มนี้เป็นหนังสือที่หนึ่งอ่านจบแล้วหนึ่งคิดว่าหนึ่งจะซื้อเก็บมานะคะ คือแบบมันดีมากจริงๆ อันนี้หนึ่งยืมมาจาก ที เค Park นะคะ ในเรื่องคือตามชื่อเรื่องเลยค่ะผจญภัยในสุสานนะคะ คือแบบในสุสานเนี่ยบอสได้แบบผจญภัยหลายๆอย่าง แล้วก็แบบไปเจอหลายๆอย่าง ก็เราได้เห็นการเจริญเติบโตของเด็กคนหนึ่งนะ จากที่แบบว่าเออครอบครัวของตัวเองเนี่ยถูกฆ่านะคะ โดยชายชื่อว่าแจ็คนะคะ ฆ่าทั้งครอบครัวทั้งพ่อแม่นะคะ แล้วก็น้องสาว แต่ว่าบอสนะคะ หรือ Nobody เนี่ยได้แบบว่ารอดขึ้นมา ได้แบบว่าคลายไปแบบว่าอยู่ในแบบสุสานแล้วก็ถูกเลี้ยงดูนะคะ มากับวิญญาณที่อยู่ในสุสานค่ะ จนสุดท้ายนะบอสก็ได้มีการเจริญเติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องออกจากในสุสานนะ เพราะว่าเออชีวิตมันก็แบบว่ามีบทเรียนใหม่ๆที่ทำให้เราต้องค้นหาเนาะ บอสก็อยู่แต่ในสุสานนะคะ สุดท้ายเนี่ยพอโตขึ้นนะ เอออันเนี้ยแอบเศร้ามาก เพราะว่าบอสอะ จะไม่เห็นใครในสุสานแล้วค่ะ เพราะว่าแบบโตเกินไปก็เลยต้องออกจากสุสานแล้วบอสก็จะได้ไปผจญภัยในโลกกว้างขึ้นที่มากกว่านี้ค่ะ เป็นหนังสือที่หนึ่งคิดว่าตอนจบอะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าแบบจะไม่ได้จบแบบนี้นะ คือแบบพอจบแบบนี้รู้สึกแบบแอบแบบจะน้ำตาไหลเลยค่ะ มันทั้งเศร้าแล้วก็ปนดีใจไปกับบอสด้วยค่ะในเวลาเดียวกัน มันเป็นหนังสือที่ดีมากๆสำหรับหนึ่งเลยค่ะ เล่มนี้แบบชอบมากๆ และหนังสือเล่มนี้หนึ่งรู้สึกว่ามันอบอุ่นไปด้วยแบบว่าความรักแล้วก็ความอบอุ่นของทุกคนในสุสานที่มีให้บอสจริงๆค่ะ หนูรู้สึกว่าเล่มนี้มันถูก โอบล้อมไปด้วยความรักค่ะ เออแบบมันดีมากเลยนะผจญภัยในสุสานค่ะ ดีมากๆหนึ่งชอบเล่มนี้ค่ะ เล่มสุดท้ายในช่วงนี้นะคะ ที่หนึ่งอ่านจบอ่ะก็จะเป็นหนังสือแนวพัฒนาตัวเองนะคะ ก็คือ กล้าที่จะถูกเกลียดค่ะ เล่มนี้หนึ่งค่อนข้างซื้อมานานมากๆ น่าจะสามปีบวกๆขึ้นได้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้หยิบมาอ่านสักที แต่ว่าพอหยิบมาอ่านหนึ่งรู้สึกว่าเป็นหนังสือที่แบบว่า อุ๊ยดีมากๆเลยแบบว่าน่าจะหยิบมาอ่านได้เร็วกว่านี้ค่ะ กล้าที่จะถูกเกลียดค่ะ เล่มนี้เป็นหนังสือที่เซอร์ไพรส์มากๆสำหรับหนึ่งนะคะ ไม่คิดว่ามันแบบว่าจะดีขนาดนี้ได้เลย เล่มนี้คือแบบว่าดีมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นการอ่านแบบว่าที่ไม่น่าเบื่อเลยค่ะ เป็นคนสองคนนะคะที่แบบมานั่งแบบ discuss กันอะไรอย่างเงี้ย คนถามก็คือถามได้แบบหืมตรงประเด็นแบบเจาะลึกแบบหืมแทงใจมากๆเลย ส่วนคนตอบนะคะนักปรัชญาเนี่ยก็ตอบได้แบบว่า โห ว้าวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอบได้ตรงประเด็นมากๆเหมือนกันค่ะ และเล่มนี้ก็จะมีการยกตัวอย่างแบบที่เยอะมากๆทำให้เราแบบคิดตาม แล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบเข้าใจสถานการณ์ได้ง่ายมากๆค่ะ ตอนอ่านชื่อเรื่องนะคะของหนังสือเรื่องนี้กล้าที่จะถูกเกลียดนะคะ ตอนแรกหนึ่งคิดว่าเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับทำให้เราอ่ะกล้าเผชิญหน้าต่อแบบว่าความกลัวของตัวเอง หรือความกลัวของสังคมรอบข้างนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่บทบทหนึ่งเองค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เหมือนทำให้ได้มองโลกได้กว้างขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีการจัดลำดับความคิดที่ดีนะคะ ก็คือแบบว่าธุระของใครก็เป็นธุระของคนนั้นค่ะ หนึ่งรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนสมัยนี้มากๆเลยค่ะ ที่ถูกแบบว่าคาดหวังจากสังคมรอบข้างนะคะ แล้วก็กับครอบครัวทำให้คนสมัยนี้แบบว่าเป็นทุกข์ได้ง่ายมากๆจริงๆค่ะ เล่มนี้นะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะที่แบบว่ากล้าที่จะถูกเกลียดนะคะ แต่รวมไปถึงตัวเรานะคะ ที่เกลียดตัวเองด้วยค่ะ มีประโยคในเล่มนึงนะคะ ที่หนึ่งชอบมากๆเลยในเล่มนี้นะคะ ก็คือถ้าเราเอาแต่สนใจว่าคนอื่นจะตัดสินคุณค่าเราอย่างไร และใช้ชีวิตไปตามเส้นทางที่คนอื่นคาดหวังให้เป็น เราก็จะทิ้งชีวิตของตัวเอง แล้วไปใช้ชีวิตของคนอื่นแทนค่ะ กล้าที่จะถูกเกลียดค่ะ ก็เดี๋ยวหนึ่งมา recap อีกครั้งนะคะ ว่าหนึ่งอ่านหนังสืออะไรจบไปบ้างนะคะ ก็เรื่องแรกก็คือฮันซาวะ นาโอกิ จอมอหังการหนึ่งพวกเราเข้ารุ่นฟองสบู่ค่ะ เล่มที่สอง Coraline เล่มที่สามโครงกระดูกแม่มดสุขาฆาตกรรมแห่งความรัก เล่มที่สี่ผู้มาเยือนตอนเที่ยงคืน เล่มที่ห้าผจญภัยในสุสาน และเล่มสุดท้ายกล้าที่จะถูกเกลียดค่ะ ก็เล่มที่หนึ่งแนะนำนะคะ จากทั้งหมดที่หนึ่งอ่านนะคะ ก็มีกล้าที่จะถูกเกลียดค่ะ ผจญภัยในสุสาน แล้วก็ฮันซาวะ นาโอกิค่ะ ก็หนึ่งแนะนำสามเล่มนี้นะคะ ที่หนึ่งประทับใจที่สุดค่ะ ก็ไม่ได้มานานนะ อาจจะพูดติดขัดไปบ้างนะคะ ก็ขออภัยด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ